มาเจอควายเผือกของห้อยโป
ครับ
ได้มาหนึ่งโคมเนาะ
ครับ
เป็นลูกผู้บักหลานนี่เป็นลูกผู้ใดครับห้อยโป
เป็นลูกมันเป็นหลานเบิ่มครับ
อ๋อหลานเบิ่ม
พอพอพอเป็นลูกเบิ่ม
อ๋อโคมโตมันบ่ครับนะ
ครับผมตัว
อ๋อ จากเดือนแล้วครับลูกซ้ายเขาอ่ะ
เอาพ่อแม่นห้าเหรียญหกเหรียญอะไรนี่
อ๋อเอาท้องอ่องป่องอยู่แล้วเนาะ
ครับ
แดงเอ้ยสีชมพูเลย ที่นี่แม่เขาครับพานแต่ตัวแล้วอ่ะพานลูก
ตัวเดียวครับมีได้ตัวเดียวครับ
เนี่ยบักหลานในตัวเดียว
ครับ
ตอนนี้ได้ท้องเขาครับผสมยัง
ยังยังยังไม่ทำผสมช่องว่างอยู่
อืมความสูงครับ
ช่องว่าง ผมสูงบริวัติผมก็บริวัติตะกี้ซื้อเข้ามา
อ๋อแต่ก็ถือว่าผ่านด้วยความสูงอะเนาะ
ครับ
จะเป็นร้อยบักสามสิบห้าหกสามเจ็ดขึ้นวะได้บ่
พี่ได้ปะเกียบเกียบสี่สิบแล้ว
เนาะ เออครับ
รุ่นรุ่น
มีประวัติบ่ครับล่าเผือกนะ
บ่ครับ
เป็นควายบ้านติครับ
ครับเคยบ้านเองเลย
อ๋อ
เคยอยู่กับบ้านเลย
ควายอยู่กับบ้านแต่ว่า เนื้อหนังเขาท่าโอ้ข้าวเป็นไรครับโอ้ข้าว ก็ที่มีเม็ดข้าวต้มในอยู่จมูกเนาะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติของควายเผือกเลยครับ
แต่สาวน้อยเพิ่งจะซื้อมาสองแสนหุ่นนึง
โอ้เนี่ยตัวเนี่ย
ครับ
เอาที่นี่มื้อนี้ว่างได้ที่ไหนครับนะโคมเนี่ยแม่ลูกอ่ะ
นี่ว่าหา พวกนี้ว่าหาเมื่อหาครับ
ห้าหมื่นห้า
ครับ
ต่อได้แน่บ่ครับ
ครับต่อได้ครับ
อืมห้าหมื่นห้าเพราะพี่น้องจะได้สายเผือกไปไว้ในคอกด้วยครับ ห้อยโปเรามาจากแก้งสนามนางมาที่ขอเบอร์ก่อนครับห้อยโป
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
ศูนย์แปดหนึ่งสอง
ศูนย์แปดหนึ่งสองห้อยโปจากแก้งสนามนางนะครับ
ครับ
มันหมานะห้อยโปเด้อ
ครับครับครับ
มาเจอแม่ลำดวนเรามาจากเมืองพลนะครับ แต่มาสามตัวนะมันนะพ่อนะ
สามตัว
ครับ อันนี้เป็นหลาน้อย
เวลาน้อย
ถ้าได้พ่อเปิดไว้พ่อครูเปิดไว้เท่าไหร่
เอาเปิดไว้สิบสอง
ตัวนี้สิบสอง
ครับต่อรองได้นะ
เอ่อจากจากเดือนแล้วครับเนี่ย
เอ่อประมาณเจ็ดเดือน
เป็นเป็นบ้านนะพ่อนะ
ครับ
สิบสองหนึ่งหมื่นสองพันนะครับ นี่ได้พ่อลาตัวนี้เด้อเท่าไหร่
คือกันตัวแม่ตัวแม่คือกันเลย
สิบสอง อันนี้ก็สิบสองนะพ่อเนาะเออนี่มึงตัวนี้ครับคือเดือนหนังขอท่าเนี่ย
ครับ
อันนี้ขึ้นหรือยังพ่อ
ขึ้นเราเท่านึง
ขึ้นเลยทีนึง
เพิ่งทับเองมาทับเอง
ยังไม่ได้ผสมนะครับเนาะ
เออมาทับเองมันจึงสิถือใจ
อีสูงก็ที่ร้อยฮอดป่ะครับสามสิบป่ะ
อ่ะ ร้อยร้อยสามสิบกว่าด้อ
พี่
ร้อยสามสิบสาม
เป็นบ้านๆเลยมีประวัติครับ
เอ่อเป็นบ้านๆเนาะแหละนะแต่ว่ามาจากสายอุทัย
หากเนี่ยหนังทรงขอทาเนาะ อ๋อเนี่ยหนังขอทาท่านดอก
เออมาจากสายอุทัย
พ่อครูเปิดเท่าไหร่ครับลาเนี่ย
เอ่อเปิดไว้เอ่อยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าต่อรองเนี่ยนะพ่อเนาะแล้วก็
ต่อรองได้แน่อยู่
ท่านพ่อไก่กระทรวงให้พี่น้องได้เยอะ
ส่งฟรี
พ่อพ่อครูแม่ลำดวนกับพ่อครูเรามาจากอ่าเมืองพล
เมืองพล
ขอนแก่น
ขอนแก่น
มาขอเบอร์นะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
สามเจ็ดห้า แปดสองศูนย์ศูนย์ แม่ลำดวนเมืองพล
กับเอาพี่น้องค่อยโทรมาต่อรองเอาเลยครับเด้อเพื่ออยากได้ไปเลี้ยงเนาะ
นะ ครับ
โดยเฉพาะอีหลานี่เนื้อหนังสงขอทาแข้งขาดีเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดกันแล้วพ่อครูเด้อ
โอ้ยเนี่ยหนังดี
กระบาลดีแล้วครับนะ
กระบาลดี
กระบาลดีกกเขาดีเขาเนื้อหนังอมล้อมเด้อ
เขาโตขั้นซ่อน ตาแต้มแก้มจ้ำ
อืมอ่อง
ยีสอยข้อสอยครั้ง
โอกเผาก็ดีถุงเท้าก็งามซะเลยเนาะ
โอ้ข้าวดีถุงข้าวเขา
ครับ
ข้าวขาว
พ่อครู่หมันนะครับเด้อมันหมันครับ
ครับ
มาเจอพ่อพจน์ ได้ควายมา
เจ็ดตัวพุ่น
ซุ้มหนึ่งพุทธในมือน่ะป้าเต็มสนามเลยของผู้เดียว
ครับ
<laughs> อันนี้เปลี่ยนแม่ลูก
ครับ
ลูกผู้ลูกแม่พ่อ
ลูกผู้
มาบักหลาน้อยเชือกเอี้ยงเลยครับนั่นน่ะนะ เชือกเอี้ยงอยู่เจ๊ะเจ๊ะอยู่นั่นนะครับบักหลาน้อย อ่าลูกแรกบอกพ่อ
มันลูกสองตัวแล้วครับ
ที่ตอนนี้ท้องว่างอยู่
ครับ
พ่อพจน์เปิดเท่าไหร่น่ะหลานน่ะ
เปิด เออเนี่ย
แม่ลูกอ่ะเดี๋ยวเบิ้งแม่เขาก่อนครับนี่ที่ลูกเขายังมาเนี่ย
ครับ
อ๋ออ๋อบักหลานี่บัดใดบักหลาหรืออีหละ
เออบักละ
ฉีดยาฉีดกระสือยังพ่อ
ยังยังยังครับ
โอ้ท้องอ่องป่องอยู่ท่านดอก
เออมันอิ่ม
ถ้าได้พ่อพจน์เปิดไว้
เอาเปิดไว้สาวหนึ่งสองหมื่น
สองหมื่น
เออ
ถ้วน
ครับ
อ๋อได้สองตัวเลยครับเด้อสองหมื่นใช้ตัวที่สองตัวใดพ่อปะตัวนี้
ตัวนี้ก็ได้เงินตัวนี้ก็เป็น
ไม่บอกมาตัวนี้เดียวหรือลูกพ่อ
ไม่รู้ครับ
ใส่ลูกตัวใดครับ
เนี่ยครับ
ตัวน้อยๆน่ะเนาะ
ครับ
เอาเบิ้งแม่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาเบิ้งลูกครับ ไอ้หลานนี่เขาเขาคือยังหลายเติบจากโตแล้วพ่อพานลูกอ่ะ
โอ้พันได้ลูกสามตัวท่านพ่อเนี่ย
ตอนนี้ได้ครับท้อง
บ่ทันท้องครับ
เออเท่าใดพ่อพจน์เปิดไว้
เปิดไว้เก้าสองคุณอ่ะ
สอง
หมื่นสอง
อ๋อหนึ่งหมื่นสองพัน
ครับ
ลูกผู้ลูกแม่พ่อ
ตัวนี้เป็นลูก
นี่เด้อไหนครับตัวเชือกเอี้ยงอยู่ในลูกเราอะ ตัวไหน
ลูกแม่ ลูกแม่นะครับ
เอาลูกแม่เออขาวดีแล้วล่ะที่นี่จุนี่ที่ไหนเป็นยังไงอย่างกันนะ
อยู่นี่แม่นนี่ก็แม่น
เป็นโค้มบอกครับ
ครับครับ
เป็นโค้มอีหลาตัวนี้ใส่ลูกเขาตัวไหน
เนี่ยตัวเนี้ยครับตัวเนี้ย
ลูกบอกผู้ใหญ่นี่
ครับ
ถ้าไหนพ่อพจน์เปิดไว้ผมนะ
เปิดไว้ยี่สิบ ห้า
ยี่สิบห้านี่เลยครับลูกเขาตัวส่วนเขานะ ตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้อันนี้คือแม่เขานะพ่อเนาะ
ครับ
แม่เขาตอนนี้ท้องหรือยังครับ
ท้องแล้วครับ
ท้องแล้วได้จากเดือนแล้วพ่อ
เอาก็มาได้ห้าห้าเดือนแล้วดิ
อ๋อซื้อสองได้สาม
ครับ
สองหมื่นห้าพัน
ครับ
มาโค้มสุดท้ายพ่อมา
นี่ลูก
นี่นี่ก็ลูกแม่อ๋ออีหลานนี่ลูกแม่นี่นี่นี่ตัวนี้ครับ สาวน้อยตัวนี้ อ่าท้องเลยยังพ่อ
ท้องแล้วครับท้องแล้วตัวไหน
ตัวที่สามในตัวที่ใดในท้อง
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองดีครับ
ครับ
เท่าใดพ่อพด
เอาห้องไว้ยี่สิบห้า
ยี่ห้าแต่ว่าได้ลูกแม่ได้ครับเด้อนี่ลูกสาวอะแต่ว่าแม่เขา
ครับครับ
ก็พอเบิ่งได้นะพ่อเนาะ
ครับพอเบิ่งอยู่มัน
มาเอาเบอร์มาพ่อมา
ศูนย์แปดหก สองหกสี่สามสองสามแปดครับ
พ่อพด
ครับ
นะครับบ้านอหย่างเขา
นนทรงเปื่อย
พระสวรรค์นะพ่อเนาะ
ครับอำเภอคอนสวรรค์
ครับเอาพี่น้องไปโทรหาพ่อเราได้มาหลายตัวอยู่เมื่อไหร่เด้อครับเด้อนะต่อรองแล้วเอา
ครับครับ
คันบ่ไก่ก็ไปส่งให้ได้นะพ่อเนาะ
ครับครับช่วงได้
จากห้าสิบกิโล
ครับ
คนคนคนหลายๆที่เป้ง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 รู้เลยเนี่ย โอ้ย ที่ห้าม
จอบเต็มเมล็ด เบิ่งไอ้หนุ่มรูปหล่อได้ครับนะว่าพี่น้องอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์เอาไว้ในคอก ผู้ใหญ่สุชาติบัดดีได้ครับเด้อ
ผมสวัสดีครับ
มีประวัติบ่ครับบักลาเนี่ย
ก็บ่บ่ชัดเจนครับแต่ว่ามันเบิ่งแล้วแล้วเบิ่งสายเบิ่งทรงแล้วก็น่าสิมีประวัติอยู่ดอก
อืมอืม ครับเบิ่งทรงที่เขาทายอยู่เนาะกระบงกระบาล จากเดือนจากปีแล้วครับ
ครบสองปีพอดีครับ
สองปีพอดีความสูงตัวนี้ได้ครับ
ร้อยสี่สิบสองครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ห่างหึงก็ดีดอกเนาะผู้ใหญ่เนาะ ท่ายดีอยู่ ใครก็ดีของเราอยู่แข้งขาก็โอเคอยู่ ผู้ใหญ่เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดแล้วครับเปิดนะครับต่อรองเอาเด้อครับเด้อ
ครับ ต่อรองได้
มาผู้ใหญ่ขอเบอร์เลยครับมา
ศูนย์หกสอง ห้าเจ็ดเก้า แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดครับ
ผู้ใหญ่สุชาติจะแกล้งคอเพื่อพี่น้องอยากได้ไอ้หนุ่มนี่ไปไว้ในคอกก็เป็นพ่อพันธุ์เด้อครับนะบักลานะกำลังที่หัดแล้วนะผู้ใหญ่เนาะ
ครับครับหัดคาบได้ละ
แต่ว่านิสัยใจคอดีดอกเด้อ
นิสัยดีนิสัยดีครับเขาค่อยแม่ค่อยอย่างก็ดีอยู่
เออกระบาลก็พอแสดงเราอยู่ครับนะ เออ จะค่อยโทรหาตามเบอร์ที่ผู้ใหญ่เราให้เลยครับ ผู้ใหญ่หมานะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ